กลางป่าดึกดำบรรพ์มีลูกไดโนเสาร์ตัวหนึ่งฟักออกมาจากไข่ เขาชื่อว่าไททัน เป็นไทรเซอราทตัวน้อยที่อยากเผชิญภัยและเรียนรู้โลกกว้าง แม่ของไททันคอยสอนให้เขารู้จักความกล้าหาญและความเมตตา วันหนึ่งไททันได้พบกับเร็ก ที่เล็กตัวเล็กที่ชอบเล่นซน และเทอร่า เทอร่าที่บินเก่งมาก ทั้งสามกลายเป็นเพื่อนกัน พวกเขาเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกันแม้จะต่างสายพันธุ์กัน แต่ก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและการยอมรับที่มีความแตกต่างกัน วันหนึ่ง ทั้งสามตัดสินใจเข้าไปสำรวจถ้ำต้องห้ามในป่า ข้างในนั้นมืดและเต็มไปด้วยอันตราย ทันใดนั้น พวกเขาได้พบกับไดโนเสาร์ยักษ์ที่ติดอยู่ในโพรงหิน คือ สไปเตโกลัส ที่ต้องการความช่วยเหลือ แม้ว่าไททันและเพื่อนๆจะกลัว แต่ก็ช่วยกันหาทางช่วยให้ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน พายุใหญ่ก็พัดกระหน่ำมา ไททันได้และเพื่อนๆ ต้องหาที่หลบภัย ทุกคนช่วยกันคิดและหาทางเอาตัวรอด ไททันใช้เขาของเขาซึ่งแข็งแรงขุดหลุมหลบภัย เทอร่าบินไปข้างหน้าเพื่อหาเส้นทางที่ปลอดภัย และเร็กก็รวบรวมกิ่งไม้มาขวางทางลม ด้วยการทำงานร่วมกัน พวกเขาจึงรอดชีวิตจากพายุได้อย่างปลอดภัย บทเรียนนี้มีคุณธรรมเรื่องการวางแผนและการร่วมมือกัน วันรุ่งขึ้นขณะที่ทุกตัวกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น มันคือไดโนเสาร์นักล่าชื่อว่ากอส อัลโลซอรัสที่ดุร้าย แต่แทนที่จะต่อสู้ไททันกลับยืนหยัดและพูดกับกรอสอย่างกล้าหาญว่า เราไม่อยากต่อสู้ เราอยากเป็นเพื่อน กอสตกใจและเริ่มเปิดใจฟังสิ่งที่ไททันพูด มีข้อคิดถึงคุณธรรมที่ว่า สันติภาพและการใช้สติปัญญา หลังจากเหตุการณ์นั้น กอสค่อยๆเปลี่ยนไปและสุดท้ายก็กลายเป็นเพื่อนของไททัน และพวกเขาทุกตัวเรียนรู้ว่าแม้จะเคยเป็นศัตรูกัน แต่ด้วยความเข้าใจและเมตตา ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งชี้ให้ถึงให้เห็นถึงคุณธรรม การให้อภัยและการสร้างความเข้าใจกัน บทสรุปของเรื่องนี้ ไททันและผองเพื่อนเรียนรู้ว่า มิตรภาพ ความกล้าหาญ ความเมตตา และความสามัคคี คือสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต และการทำความดีจะนำพาให้ทุกสิ่งเป็นไปในทางที่ดีเสมอ